สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 16 สิงหาคมนะฮะ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรนะฮะ ก็เนี่ยกำลังจะนอนเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อยนะฮะ วันนี้ก็ตอนเย็นก็ไปเรียนไอ้อะไรนะ ไปเรียนวิชาวิจัย วันนี้ของวันนี้เรียนออนไลน์นะของอาทิตย์นี้เรียนออนไลน์ก็ไปเรียนที่ห้องไอแทนนะฮะ ก็นัดกันไป หลิวไปนัดหลิวนัดแทนไปเรียนที่ห้องแทนอะไรอย่างงี้ก็นะเรียนอะไรเรียบร้อย พอเรียนเสร็จก็ เรียนเสร็จก็เดินไปกินเต็นท์เขียวกันนะฮะ ผมก็สั่งยำมาม่า พวกแทนกับหลิวก็สั่งไอ้ข้าวทงคัตสึ ไม่ใช่ คัตสึด้งหมู แล้วก็ ตอนนั้นไอ้กิจไปด้วย แล้วก็ไอ้กิจมันก็สั่งอะไรวะ ข้าวไก่อะไรไม่รู้ <laughs> ไม่รู้มันสั่งอะไรมาตอนนั้นแต่นั่นแหละ ตอนนั้นก็กินไป วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรนะครับ เพราะว่าแบบมันไม่ได้ถ่ายอะไรไง แบบ <laughs> บางวันมันก็ไปเจอกับเพื่อนไง แต่ว่าก็แบบ ไม่ได้มีโอกาสที่ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีก็เกรงใจครับ บางทีก็ไม่อยากถ่ายมากเลยเพื่อน แต่ผมก็ยังอยากถ่ายอยู่ <laughs> นั่นแหละ แต่วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ นั่นแหละฮะ นี่ผมก็จะรีบปิดคลิปแล้วกัน เพราะว่าผมจะนอนนะฮะ ผมง่วง แล้วพรุ่งนี้ต้องเรียนเช้าด้วย ก็ผมอยากจะรีบนอนตอนนี้ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่พอนะฮะ พรุ่งนี้เดี๋ยวมีงานทำเยอะเลย เดี๋ยวต้อง อ่านบทความอะไร2บทความแล้วก็สรุปมาให้เพื่อน เพราะว่าเดี๋ยว มะรืนนี้เดี๋ยวต้องเอาไอ้งานวิจัย งานกลุ่มงานวิจัยต้องไปคุยกับอาจารย์นะฮะ ก็เลยต้อง อ่านอะไรให้เสร็จ หาข้อมูลให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ต้องรีบอ่านในบทความส่งบทความที่เพื่อนมันสั่งให้ผมมาอ่านเนี่ย ผมยังไม่ได้อ่าน <laughs> นั่นแหละฮะ ผมก็เลยจะอ่านพรุ่งนี้ไง นั่นแหละฮะ นอนแล้ว ผมไปนอนแล้ว ถ้าไงก็ไปเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ